สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ผมก็มาตรวจเช็คครับผมเครื่อง macbook Pro เอ สองหนึ่งห้าเก้า ครับเครื่องนี้ ลูกค้ามาในการคือคีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับผม คีย์บอร์ดพิมพ์กดเข้า password ไม่ได้เลยครับผมแล้วก็มีอีกอาการหนึ่งครับส่วนของ touchpad ครับผม trackpad ก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ ครับผมก็จะมีสองส่วน trackpad กับคีย์บอร์ดครับผมใช้งานไม่ได้เลย เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับผมก็อยากให้ลองเอ่อเปลี่ยนที่ตรง trackpad ดูก่อนนะครับผมกับสายแพรนะฮะเปลี่ยน trackpad ดูแล้วถ้าไม่หายก็เปลี่ยนสายแพรด้วยครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดก็ลองมาเช็คดูอีกทีหลังนะครับ ถ้าเปลี่ยน trackpad แล้วใช้งานได้ปกติคีย์บอร์ดก็จะกลับมาใช้งานได้เลยครับ เพราะส่วนมากเครื่องรุ่นนี้จะไม่ค่อยเสียทั้งสองอย่างนะครับ ทั้ง trackpad และคีย์บอร์ด เราลองไปดูวิธีการเปลี่ยนเบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ใช้ตัวดูดช่วยดึงฝาขึ้นมานะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับผมแล้วก็ยกมาได้เลยก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ เหมือน Mac ทั่วไปครับ ก็ปลดชุดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ กันเมนบอร์ดช็อตนะครับอันนี้เป็นน็อตสายแพร trackpad นะครับ แล้วก็แกะน็อตออกมาครับสองตัว แล้วก็ทำการคลายน็อต ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม น็อตสองฝั่งก็มีทั้งหมดสิบตัวครับผมแกะคลายคลายออกให้หมดเลยครับตรงนี้สิบตัว เราก็ต้องทำการ พับจอลงมานะครับ แล้วก็คลายสองตัวสุดท้ายครับตรงนี้ โอเค นะครับเสร็จแล้วก็ ค่อยๆยกเครื่องเครื่องขึ้นมานะครับผม นี่ครับเสร็จแล้วครับผมเห็นไหม trackpad ก็จะหลุดออกมาเลยครับ มันจะมีชุดนี้เราต้องเอาออกด้วยนะครับผมชุดนี้ ถ้าไม่ใส่ เอ่อ trackpad จะกดไม่ค่อยกึกๆนะครับอันนี้ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเล็กสองตัว ก็หา trackpad มาทำการ test ดูนะครับผม ก็เบื้องต้นเราเปลี่ยน trackpad ดูก่อนนะครับผมแล้วก็ test ดูว่าหายหรือเปล่านะครับแล้วก็ ถ้าไม่หายอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องทำการเปลี่ยน สายแพรชุดนี้ด้วยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็ ค่อยๆใส่นะครับผม วิธีใส่ก็เหมือนเดิมครับ ถอดสายแพรขึ้นมาก่อนนะครับผม แล้วก็เล็งให้ตรงกับ รูน็อตนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว โอเคครับ แล้วก็ ใส่น็อตดูสักสองตัวสามตัวก่อนนะครับว่า คีย์บอร์ดกับ trackpad ใช้ได้หรือเปล่า นะครับใส่สายแพรนะครับ รุ่นนี้ trackpad เปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะครับผมไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ อันนี้ก็วิธีใส่ขั้วแบตนะครับผมก็ ทำการหมุนไปสักนิดนึงครับผมยังไม่ต้องสุดนะครับแล้วก็ ใส่สายแพรแบตขั้วแบตด้วยครับผม โอเคครับสไลด์ลงมาครับปิดปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ ใส่ให้สุดทีหลังได้นะครับรุ่นนี้ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากใช่ไหมครับก็เดี๋ยวลองมาดูครับว่า trackpad เลื่อนได้ไหมเมาส์คีย์บอร์ดกดได้หรือเปล่า โอเคครับผม trackpad เลื่อนได้นะครับผม อ่าโอเคครับ จบครับผมก็คีย์บอร์ดสามารถกลับมา ใช้งานใส่ password ได้เหมือนเดิมนะครับผม trackpad ก็ใช้ได้ปกติครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมเปลี่ยน trackpad หายนะครับ รุ่นนี้ MacBook Pro เอ สองหนึ่งห้าเก้า นะครับผม ของคุณลูกค้ามาก็คือ trackpad เสียอย่างเดียวนะครับผมเปลี่ยน trackpad ชุดนี้แล้วหายครับผมเครื่องใช้งานได้ปกติครับคีย์บอร์ดใช้งานได้ trackpad ใช้ได้ครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง trackpad คีย์บอร์ดกดไม่ได้นะครับผมก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คได้นะครับ ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด หก สาขานะครับผมมี เดอะมอลล์ บางแค Terminal Asok ครับ Union Mall ลาดพร้าว The Mallล์ บางกะปิ สาขา Mega Bangna ครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่ครับอยู่ประเวศครับไอฟิลบางนาครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็ใช้บริการได้ทุกสาขานะครับ สามารถตรวจสอบเช็คเบื้องต้นได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ